เอเรน
กัดโหล
เอเรน
โนวันนะฮะจังหวะนี้ยังไงกัดเอาดิ
เอเรน
กัดเอาดิกัดเอาดิกัด
อนุบาลทั้งสี่ร้อยคนไงตะบอ
ไม่ถึงสี่ร้อยเว้ยไม่ถึง
มันชื่อมันมันชื่ออะไรวะโอ้มันชื่ออะไรวะ
มันชื่อว่า Attack on Titan ใน T O I I O T
ไม่
มันชื่อว่า
ก็ตามไม่แองเกอร์แมน
A Q A Q A Q
มีกระต่ายเกอร์แมน
ที่อะไรวะ
ไม่ใช่มิคาสายคือมันเว้ย
เออตัวนี้มันมีเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติด้วยใช่ไหมไอตัว A O I เนี่ย
ใช่ใช่ มัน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 จะติดอยู่ที่มือเว้ยมันอ่านว่าอะไรโอ้ย
มันชื่ออะไรวะมันชื่อ
อะอะอะโอ
O I เหรอไม่ใช่อะไรวะ
อะโออะไอ
Aoi.
ต้นด้วยตัวอะเว้ย
เออ R R O
อะอะ โอไหมอะโออะโออะโอ
R R ว่าอะไรวะ
อะโอปะ
เป็นชื่อที่อ่านยากเหลือเกิน
ไอไอโอไง โอไอ
R O น้องสองคนเก่งยมัดยากเลย
กัดเปิดไมค์เปิดเปิดเปิดไมค์ทีมนะเพื่อนแล้วก็กดพูดกับพวกเราเว้ยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
กูชื่อกูชื่อว่ากูกูจำชื่อกูได้แล้วกูชื่อคริสตาเลส
เกินว่ะเยอะ
อะไรล่ะ ไม่ใช่เว้ยคริสตาใช้เครื่องสามมิติไม่เป็นเว้ยคริสตา
ไปนั่ง search มาเหรอ ไปไปนั่งกด Google มาเหรอ
ไม่ตัวตัว
เฮ้ย first blood เร็วเล่นเล่นแผน first blood โหลเล่นแผน
ตัวนี้ตัวนี้ชื่อว่า
first blood อันโหล
ชื่อว่าคริสตอเรียเลส
อะไรล่ะอะไรพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรปากปาก
คริสตอเรียเลส
ไม่มีเรดเว้ยคริสตอเรียน
ไม่ขำครับไม่ไม่ไม่ขำไม่ไม่ขำไม่
โนวันโนทู แห้งไม่แห้งไม่แห้งแห้งแห้งแล้วตอนนี้แห้งหมากแห้งไม่หมากหมากแห้งหมากแห้ง
ไม่ขำ
ไม่กูไม่ได้ตั้งใจพูดให้ขำเลย
ใช่วะ ในใจกูคิดว่ามันกำลังหัวเราะแบบโอ้ยกูค้าง
ไม่ เชื่อไม่เชื่อโมไม่เชื่อ
เฮ้ยแล้วล่างอ่ะโหล
ไม่เชื่อครับโมโมโม
กัดกระดอกเอ้ยมีการหมุนว่ะมีการหมุนว่ะ
อุ้ย อุ้ยโฟกัสเกือบฆ่าได้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทำเสียงเป็นเครื่องใช้สามมิติดิ
อุ้ยเครื่องเครื่องย้ายสามมิติไง
อุ้ยอุ้ย
โฟกัสได้ไปปัดคอนะจริง
อุ้ยเอ้ยทำไมมันน่าเล่นจังวะ
ๆโคตรเก่งอ่ะ
อย่าทำไมตัวมันเล็กน่ารักชะมัดเลยอ่ะ
อุ้ยผิวจัดอ่ะบอกเลย
ใช่ไหมตัวตัวมันเล็กน่าจับขาแล้วก็ขวดกับพื้น
วับวับวับ
มึงจำฉากฉากโลกิโดน
มึงชื่อมึงชื่อมึงชื่อเดอะฮักเหรอ
<laughs> จำฉากโลกิได้ไหม
นึกถึงว่าแบบตอนที่เดอะฮักทุ่มโลกีอ่ะนึกออกไหม
ใช่เว้ยกูจะพูดถึงเรื่องนั้นอยู่เลยเมื่อกี้ เฮ้ย
วิ่งเลยลูกวิ่งเลยสุดชีวิตเลยลูกวิ่งเลยลูก
โอ้ไม่ยิงเหรอโอ้ไม่ยิงเหรอโอ้ไม่ยิงเหรอ เฮ้ยเอาว่ะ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 
กำลังยิงครับผมกำลังยิงครับผมกำลังยิงครับ
ไม่ไหวว่ะ
อุ้ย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 เกินเกินเกินอุ้ยทีมเราเกินเกินเกิน
กัดกัดถ้าเข้าบอกกัดถ้าเข้าบอกโหลโหลกัดมึงจะเข้าอย่างนั้นไม่ได้นะเพื่อน
เฮ้ย
เกินในกัดฆ่าได้เออ
เป็นไงไม่มีใครห้ามเขาได้แล้วจังหวะเนี้ย
เกินไปว่ะโนวันจริงๆอ่ะเพื่อน ไม่พูดด้วยเฉยๆนะแบบกำลังแบบเข้าโหมด professor professor ไม่พูด
เข้มจัดไงต้องต้องเข้มก่อนต้องเข้มก่อน
เฮ้ยยึดมันนะยึดมันอ๋อกัดกัดโดนข่มขืนแล้วมันน่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะกัดเอาว่ะ กัดได้นะกัดกัดได้นะ
ว่าดิอุ้ยเป็นไง
ulti มา ulti มา ulti ผมมา
เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติไงล่ะพ่อ วิธีการหนีแบบเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติไงเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเข้าหน่อยฮัลโหล
โอ้ไอ้สปอร์ตัวนั้นเป็นอมตะอย่าไปดูมัน
เฮ้ยคิวเลนมาว่ะ
สปอร์วิ่งสปอร์วิ่งสปอร์วิ่ง สวยเพื่อน
เขาเรียกว่ากันเออ
สปอร์เฮล้
โอ อุ้ยกัดกันข้ามไม่หยุดเลยว่ะโหลโอ้ยเกิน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 อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อะไรครับเนี่ย กัดเดอะรีเทิร์นไหมเนี่ย
โฟกัสตัดคอไง อุ้ยโฟกัสตัดคอไง
อุ้ยกัดทริปเปิลคิวไหมน่ะ
เฮ้ย โฟกัสเฉือนนะบอกเลยโฟกัสเฉือนนะเนี่ยโฟกัสแบบเฉือนคอแบบไททันนิ่งไปเลย
ตอนนี้ตอนนี้แบบตอนนี้กำลังอินอยู่ตอนนี้กำลังดูแบบอามิกาเซ่เดอะวีอาริเยกา
เออ ไม่ใช่เปิดเพลงเนี่ยเขาเรียกผมว่าเอเรน เปิดเพลงพี่เดือด มันจะได้ feel กว่าเว้ย
ฟิวเหรอวะกัดตอนนี้มึงเดี๋ยวกูเปิดปุ๊บแม่งจะเล่นกลางเลยทันทีด้วย
ได้แล้วกูเปิดไมค์ปุ๊บกูจะกลางมันดีเลย
ไหนดูดินี่นี่สมมติเปิดไมค์แล้วนะดูดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะ
เอาวะกัดไม่ไหวเลยว่ะไม่ไหวเลยว่ะเพื่อนไม่ไหวเลยว่ะ
เอาเรื่องนี้นะเอาเรื่องนี้นะ แล้วทำไมตรงนี้อะไรนี่ตรงนี้อะไรนี่
อะไรไม่รู้แต่สปอร์เข้าแล้วนะฮะเจ้าหานี้ เฮ้ยกัดเอาวะกัดเอาวะกัดเอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยกากลงแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
เกิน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 
เฮ้ยสปอร์เข้าสปอร์เข้าดูดูในจอครับดูในจอ
ดูดูดูอยู่ครับดูอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ไวโอเลต
ได้แต่
เฮ้ยนัดเดียว
ไม่มี damage เลยว่ะตะปอ มันไม่ตายอ่ะ
โอ้อุตส่าห์เข้าอย่างเท่เมื่อกี้แบบขี่ม้าขาวอ่ะแบบพระชายเจ้าชายขี่ม้าขาวเฮ้ยมันเอามังกรมันเอามังกรมันเอามังกรโหลมันเอามังกรไอ้กัสไอ้กัสขึ้นมา
เออเคยมืดดำ โลกใบนี้
กัสโหล
ไม่เคยฟันลาย
กัสสาม
เอเรน
สองหนึ่งเอาเลย
เอเรน
กัสโหล
เอเรน
โนวันนะฮะจังหวะนี้ยังไงกัสเอาดิ
เอเรน
กัสเอาดิกัสเอาดิกัส
ลุยกัดโคตรเก่งอ่ะ ขอป้อมหน่อยละกัน
โนวันเว้ยโนวันเว้ยเออกัดไม่หยุดว่ะกัดไม่หยุดว่ะ
วู้ โนวันเว้ย
โอ้ยชิบหายละ ก่อนตายเว้ย
เอเรน
นัดเดียวนัดเดียวโหล
เอเรน
กัดก้าวหน่อยโหลอุ้ยอุ้ย
เอเรน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ไอ้เชี่ย
โดนลัดว่ะไปก่อนดีกว่าเขิน
เกิน
เกินนะบางทีก็เกินไปว่ะ บางทีคุณก็เกินไปนะครับบางทีก็เกินไปนะครับ
เขาเรียกเก็บเออแล้ววะนะ
โอ้ยเกิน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 
เดินออกมาดิโอ้โอ้เดินเข้าไปทำไมเมื่อกี้ เล่นไม่เป็นวะโอ้เล่นไม่เป็นเหรออย่าอ้างว่าติด skill เพื่อนนะไม่เอานะไม่อ้างนะ
เมื่อกี้เปิดเพลงนี้เล่นอยู่ไงกินจัด
กัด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 
ซาเกโยซาซาเกโย
เฮ้ยมันเปิดเสียงได้ไงวะมันปิดไมค์อยู่นี่วะ
ซาซาซาโยซาซาซาโย
เออเดวะเดเดซาเกโย
เดี๋ยวมันมันต้องร้องอีกแบบเดี๋ยวมันต้องว่าซาซากโย ซาซากโย
ยึดมานไง
ต้องร้องที่เดือดนะ
ยึดมานไง ยึดมานไงละนอน ยึดมานงัน
อืม อุ้ยสปอร์โดดทืบไปเยี่ยมไส้ไหลเลยเว้ยเก่งจัดอ่ะ
โนวันไงโนวันโนก็อดโนฮีน
เออตกใจ
เฮ้ยกัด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 ระวังเพื่อนโอ้โหมึงตัดคลิปอย่างนั้นเลยเหรอ
ฝั่งเราเนี่ย
ไม่ใช่มึงมึงมึงไปฝึกเล่นมาจากไหนวะเพื่อน
เออโฟกัสเก่งจัดไง โดดเข้ามาเนี่ย ยิ่งโฟกัสบอกว่าถ้าเกิดไม่ไม่เก่งใจนี่โดดเข้าบ่อโดดเข้าบ่อน้ำมาแล้วเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ทำลายตัวเองเออกัดเอาดีกัด ปอยื้อ
เขาเรียกถวายดวงใจไงพ่อเขาเรียกถวายดวงใจ
ยีดเอาว่ะเก็บงานไว้อะกัดอย่างไรกัดตายก็มีหน่วยสำรวจที่สามารถช่วยกันได้
ขึ้นมาแล้ว เอาว่าเอาว่า
ทำไมคิวเลนเล่นแปลกๆวะ
มันถวายดวงใจไง
เฮ้ยกัดเอาว่ะกัดเอาว่ะเฮ้ยโหล ตาล เฮ้ยกลางกลาง
โฟกัสโฟกัสไปฆ่าไททันหกสิบเมตรได้ดูหน่อยไททันหกสิบเมตรเลย
เย็ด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 
เอาว่าว่า
เย็ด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 เย็ดเย็ดเย็ด
เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง
กัดพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เย็ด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 ดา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 
ตาตากะโยตาตา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสปอร์กันยึดมันไง หน่วยหน่วยหน่วยคุ้มกันนะหน่วยคุ้มกันนะหน่วยคุ้มกันโหล
ป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้ว ตาตากะโยตาตากะโย
กลับบ้านดีกว่าไอ้อยู่ไปก็ไร้ความหมาย
ถอยไหมถอยไหมถอยไหมได้ป้อมแล้วได้ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
ไม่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 เมื่อกี้กูถวายชีวิตเออกูเป็นไอ้นู้นไงไรเนอร์เออไม่ใช่นั่นแหละ ไอ้ตัวไหนแล้วว่าที่มันเป็นหัวหน้าหัวหน้าแล้วนะ เออวินเออวิน
ไอ้นู่นหน่วยหน้ารีไว
เออวินเออวิน
หน่วยหน้ารีไว รีไว
รีวายเออมึงมึงมึงเข้าใจกันว่าแบบรีวายมันคือแบบมันมันจะมีทีมแบบชนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ที่มันมีรีวายเอ่อลูกน้องรีวายอีกอะใช่ปะ
ไม่ได้ถาม
โคตรหักหน้าเลย ทำไมมึงต้องหักหน้าคนอื่นวะ
ตาซากะโย
โอ้ยอยากได้คลิปไปตัดไหม
เออเออช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ถวายชีวิตดิถวายชีวิตถวายชีวิต
เฮ้ยเกินเกินเกิน ถวายดวงใจถวายดวงใจ
ถวายดวงใจเข้าไปยิงเลย
ตาซากะโย
เฮ้ยสมองมาแล้ว
ตาซากะโย
สมองมาแล้ว โอ้น่าสงสารวะ เฮ้ยแล้วน่ะหยุดมันไง ตอนซอยเกโอ โอ้มันมองได้หมดทุกแมปเลยนี่หว่า
ถวายดวงใจดิปอถวายดวงใจ
เอาได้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 นะ เย็ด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 โอ้กัดเข้าไปแล้วนะจังหวะนี้ยังไง
ไว้ไว้เลยไม่อยู่นะไว้เลยไม่อยู่นะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ยิงก่อนไหม
สปอร์ตาน
สู้จริง
เอโดซาซาเกโย
เอาไงอ่ะ มันจะเข้าไปทำไมวะ
เมื่อกี้กูกดยึดมันนะเว้ยเพื่อนกู กูไม่ทันกูไม่ทันควบม้าเลยเว้ยเมื่อกี้กูกูไม่ทันควบม้าเว้ยกูก็ตานเลย
มาเหรอ
มาไม่ทัน
เว้ย
มาไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันควบม้าเว้ย
คลิปอยู่ไหนคลิปอยู่ไหนคลิปอยู่ไหน
โอ้เสียชื่อเกมขนาดนี้เลยว่ะ เอาเป็นไรอ่ะโอ้เป็นไรอ่ะโอ้เป็นไรโอ้เป็นไรอ่ะอ้าว
เฮ้ย วิ่งเลย
โอ้เพนะโอ้เพนะดาวนะโอ้ดาว ไอ้การ์ดมึงปิดไมค์ไปดิแล้วก็พูดสไตล์เกยูว่า
นี่ก็ตัดคอก็ตัดคอมาแล้ว
บ้าใช่ไหม
You will know you're reborn tonight.